ปล่อยเลย
เรามาหั่นเครื่องเคียงกันเถอะเรา ขาตะไคร้ใบมะกรูด
เออนู่นพ่อครัวเป็นห่วงพ่อครัวนู่น นักผมเป็นนักตกปลาก่อนนักตกปลา
เฮ้ยให้อยู่เว้ย เกินแล้วมั้ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอา
ออกตัว
เอา
ออกตัวไปเลยออกตัวไปเลย
รักรักรักหยุดว่ะ
ตะก้อนก็ รับไปหยุดรับไปหยุด ม้วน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 
เอา
ที
เหลืออีกทีนึง
ย้อนแน่เลยไป
ไงก็ไม่ไงท้องหรอกพิงมีรถ
โอ้โห ลงไปนอนรอก่อนนะ ม้วนบึ้ง
ทำทีทำที เอาเอาเอาอีก
วงสายสาย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ว่าอะไร
ขาย